สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Ragnarok Twilight นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 52 แล้วนะครับ วันนี้กิจกรรมไต่อันดับก็จะเป็นสมบัตินะครับ สมบัติจริงไหม ก็มาดูตรงนี้ สมบัติครับ สมบัติ นี่ครับ ส่วนทำยังไงถึงจะได้พวกสมบัติมาอัพพลังหรือว่าวัสดุมาอัพพลังก็นี่ครับ ก็มีสุ่ม เห็นอะไรจุดแดงๆนะครับ ก็เข้าไปดูก่อน ก็ถ้าเขาให้ทางเกมเขาแจกฟรีก็รับไปเลยครับ ส่วนอันนี้สุ่มก็ผมสามารถกดสุ่มได้ประมาณ ตีไปแล้วประมาณ 300 ครั้ง ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาการันตีที่ 400 ครั้งถึงจะได้ แต่ผมเดาว่าวันนี้มันเป็นสมบัติเนาะ เมื่อวานเป็นสัตว์เลี้ยง ซึ่งสัตว์เลี้ยงอ่ะมันยังไม่ได้มีใคร หรือเรายังไม่สามารถเขาเรียกอะไร เรายังเปิดไม่ได้อ่ะ ต่อให้เราเปิดตอนนี้ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยง นึกภาพออกปะว่าเรายัง อันแรกมันยังไม่ได้เลย อันแรกเรายังไม่ได้เลย แล้วเราจะได้อันที่สองคือนี่ คือถ้าอันแรกเรายังไม่ได้แล้วมาเปิดได้อันที่สองนี่ผมว่าแบบสุดยอดมาก ดีไม่ดีเนี่ย เราอาจจะได้แค่ตัวนี้เนี่ย แต่ก็ยังดี อันนี้พลัง 16 ล้าน 21 ล้าน ก็ถือว่าดีกว่าอีก ก็คาร์นิวัล ก็ซื้อของพวกนี้ ซื้อวัสดุมาบวก วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอัพพลังของสมบัติ กิจกรรมอย่างอื่นนะ อ๋อ อันนี้มี ทาโร่มาอีกแล้ว ก็ถ้าเราซื้อ แพ็คนี้ เราจะได้ของตามนี้ ได้ตัวสุ่ม ได้ตัวนี้ สุ่มเอาเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เลือกเสรี ตัวนี้อะไร อ๋อ เหมือนเดิม ตัวนี้ นี่ก็ ทาโร่ ตัวสุ่มทาโร่ ก็ปลูกต้นไม้นะ เอามาเก็บ นู้นต้นไม้ดอกไม้ ดอกไม้แหละ ดอกไม้เนี่ย เขาบอกว่าดอกไม้ไม่ใช่ต้นไม้ ส่วน ใครใจพวกนี้บ้างนี่ครับ เขาก็จะบอก เหลืออะไรบ้างเนี่ย อ๋อ นี่ไม่ได้ไปเลย ถ้าเราไปเจอคนอื่นเขากำลังตีอยู่ แนะนำว่าให้ ปาร์ตี้ ขอปาร์ตี้ไปเลย พอเราตีเสร็จนะครับ เราก็มาดูวิดีโอ นี้ เพื่อลดแต้ม มันก็จะลดโทสะ ออกให้เรา ที่เหลือเราก็มาทำให้มันตีไปเราก็มาทำภารกิจอื่น ตอนนี้เนื่องจาก ผมอัพ คลาส9เป็น ทองหมดแล้ว เราก็ ขาบทิ้งไปเลย เนี่ยครับ ก็คือ เป็นทองหมดแล้ว ก็คงทำได้แค่นี้นะครับ ทำเกินทองไม่ได้ ไม่มีงบ ตอนนี้มีคนต่อราคาในกิลด์แล้วนะครับ ลบ40 เมื่อไหร่ลบ40นะครับ เราเข้ามาซื้อเลย ถ้ายังไม่ลบ40แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อให้มันครบลบ40ก่อนนะครับ ทุกคนเขาก็จะเริ่มซื้อแล้ว 65หาลูกศิษย์ใหม่ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ เขาเรียกอะไรเรารับ ถ้าเรามีลูกศิษย์2คนแล้วนะครับ แล้ว เราจะเปลี่ยนก็เลือกเอาว่าเราจะเปลี่ยนใคร ที่ ยืนยัน วันนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษ ส่วนจะขึ้นคลาส10 ก็บอกว่าต้อง ใส่ Holy Hero นะสีส้ม ยังไม่มีเลยมีแต่สี ม่วง ส่วนเราจะไปเอามาจากไหนก็ ไปเอามาจากตรงนี้ นะครับตรงหล่อแล้วก็ซาก ปรักเนี่ยครับเราก็ สามารถ แต่ผมยังไม่ทำ ยังก็เรียกอะไรรอเยอะๆก่อนค่อยทำ มันก็จะได้ของพวกนี้แหละ เพราะว่าเวลาทำแล้ว คลิกที่ตัวละครมันใส่ให้ออโต้ ก็เลยยังไม่ทำ รอของเยอะๆก่อน ส่วนหินเราได้จากไหนก็นี่ครับ เที่ยงวันเที่ยงครึ่งนะ ที่กิจกรรมตรวจสอบมันก็จะได้ วัสดุมาทำวัสดุมาคราฟ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ